สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีลูกค้าทางไกลอีกแล้วครับ จากอำเภอวัดสิงห์ครับ จังหวัดชัยนาทครับผม ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ พัทนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นมือหมุนนะครับผม คือตอนนี้ก็เหลือเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ เครื่องมือหนึ่งใหม่นะครับ Thunder X นะครับผม รับประกันสามปีครับผม ตอนแรกก็มีอยู่สองเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ ตอนนี้ก็หมดแล้วครับ เหลือเป็นเครื่องสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวช่างเราทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเครื่องให้ลูกค้าไปเลยครับ ลูกค้าบอกว่าให้ลองไปเลย
ต้าดิ จะต้าดิ
ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยะโสธรนะครับ
เห็นบอกว่าไง ตรงนี้ว่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ทางร้านเราก็เข้ามาดูได้นะครับผม
ว่ามีกับมีเนี่ยเนาะ หัวนี่มี ฮะ หัว หัวหัวบ่มีเลยพ่อใหญ่
รุ่นนี้ คูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนี้ก็เลิกผลิตไปนานแล้วนะครับ
แต่นี่ผมกับว่ามี
พอดีเครื่องนี้ก็ติดกับหาง พี อี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปด นะครับ เป็นรุ่นเก่านะครับ ติดมาก็ ขายแยกกันนะครับ ลูกค้าก็ซื้อเครื่องไป ส่วนอีกลูกค้าคนหนึ่งก็ซื้อหางไปนะครับ แยกแยกส่วนกันเลยครับ ถ้ารุ่นใหม่จะเป็น แซด ที แล้วนะครับผม เหลือเติมกรองอากาศน้ำหลักบัตร กรองอากาศด้านหลังทางร้านจะไม่ได้เติมไปให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านนะครับ กรองอากาศด้านหลัง เดี๋ยวเวลาขนส่งทางไปรษณีย์เดี๋ยวมันจะอาจจะหกออกมาได้นะครับ น้ำมันเครื่อง Thunder X นะครับ เดี๋ยวทีนี้เติมผงกันสนิมนะครับ เครื่องนี้ก็อยู่ที่ราคาห้าหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับ คูโบต้านะครับ อาร์ ที ห้าหมื่นห้าร้อยนี่ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งที่ถ้าต่างจังหวัดนะครับ ถ้าถ้าอยู่ใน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 ภาคอีสานด้วยกันก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ค่าส่งทางไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ต่างต่างภาคก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน นะครับ แล้วแต่จังหวัดนะครับผม ตัวนี้ก็ส่งทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทาง ไปรษณีย์ก็เก็บปลายทางได้เต็มที่ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนที่มันเกินออกมานี่ลูกค้าก็ต้องโอนจ่ายก่อนนะครับผม ทางร้านก็จะส่งของให้แล้วก็จะส่งเลขพัสดุให้นะตามไปครับ เติมน้ำมันเลยครับ น้ำมันก็เป็นดีเซล บี เจ็ด นะครับ
หาห้องแน่น่ะ
ดีเซล บี เจ็ด หรือว่า บี สิบ ก็ได้ เมื่อเช้าน้ำมันก็เพิ่งขึ้นห้าสิบตังค์นะครับ ขอเช็คเครื่องถังอีกหน่อยนะ เอาละ นะครับ พี อี เอ็ม นะครับนี่ พี อี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์แปด เครื่องนี้ก็เตรียมส่งจังหวัดพะเยานะครับ ครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าจังหวัดพะเยาลูกค้าก็เอา เครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ติดไดสตาร์ทนะครับ ถอดรุ่นรุ่นนี้เป็นมือรุ่นมือหมุนนะครับ แต่ว่าจะถอดออก ใส่เป็นไดสตาร์ทแทนครับ เตรียมส่งลูกค้าจังหวัดพะเยานะครับวันที่สองครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบครับ
นี่หมดขีดแล้วบอกเอาหมดขีดแล้วบอก เอาเอาของเก่าของเก่าผมด้วยให้ผมไปเด้อ ของเก่าคืนเนี่ย
โอเคเติมแล้วป่ะ
เกมนี่เกมคืนนี่เนี่ย ของเก่าคืน
เอาให้สิหมุนเอาหมุน
แล้วเติมเงินเหรอ
ราคาพันเก้าร้อย
อันเก่ากับขายเราอีกแปดร้อย
ราคาสร้างนี่
เออเอามาล็อกไว้นะ
พันเก้าราคาสร้างนี่
แอนขึ้นเมื่อแปดร้อย
เออพอดาวขายสองพันกว่า
อ่าเมื่อแปดร้อยหาของเราอีกแปดร้อย
เหลืออยู่
พัน
ร้อยร้อยร้อยแปดสิบ
พันพันพันร้อย
เดี๋ยวลองเครื่องสักครู่นะครับ
พันร้อย
ฮะ
มันพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
อ่าแล้วก็เหลือพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เอาเลยเลย
แต่เงิน
ของของเขาเลยเก็บ
จัดไป
ของก็เราเก็บไว้
แม่
คูโบต้าร้อยสี่สิบ อาร์ ที ร้อยสี่สิบนะครับสิบสี่แรงครับผม
กับเมื่อเมื่อหัวมีเก็บเนาะมีแผ่นแบบนี้
เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ
ของแก่นะแก่แก่
สตาร์ทติดง่ายครับ ข้ามเอาข้ามเอาข้ามมาก่อน ข้ามเออนี่ครับตาไฟหน้าครับ
ได้ได้
ปิดปิดเปิดไฟไอนะ
ฮะ
ปิดปิดก่อน
อ๋อแล้ว
เออเปิด โอเคนะครับ ไฟหน้า
ว่าไปแล้ว
เปิดข้างไว้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้เราใส่ไป
เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เอาจุดตัวนะ โย เร่งจุดตัวนะ เอาเร่งเร่งก่อน เออเบาๆไปเบาๆก่อนก็ได้ อย่าเฝ้าดับเลยเออ ที่ปาก เสียงเครื่องนิ่มนะครับผม เอาเร่งเร่งไปเลยเร่งเกียร์รอบนึง ดับเลยดับเลยไปเลย โอเคครับผม นี่ครับ ก็ ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจัด เอ่อแพ็คเข้าลังนะครับทีนี้เตรียมจัดส่งลูกค้า อำเภอวัดสิงห์นะครับจังหวัดชัยนาทครับผม ถ้าลูกค้า สนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ ลองโทรสอบถามกันดูนะครับเผื่อจะเหลืออีกเครื่องสองเครื่องนะครับ ก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาเรามีคลิปดีๆเข้ามานะครับทางร้านแต่ทางลูกค้าจะได้ติดตามได้เลยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ